สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ แปรงสีฟันซิสเทม a ซอฟต์แอนด์สลิม ป๊อกกี้โฮซัม กว่าจะมีวันนี้ผ่านชีวิตมาแล้วมากมาย แต่ใครจะรู้ว่าสมัยเด็กเขาล่าเกมโชว์เพื่อหาเลี้ยงตัวเองครับ
เอาละค่ะ ช่วงนี้เรากลับมาล้วงลึกชีวิตเจ้าพ่อมิสแกรนด์กันต่อดีกว่ามีหลาย
โอ้โห
อืม
อย่างที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เป็นซองคำถามเหมือนเดิมวันนี้
เออเป็นคำถามอีก
วันนี้เราเป็นซองคำถามตลอดเวลาคำถามที่เราจะ
อ๋อ
อ่านางงาม
ถามอ่ะ
อืมสมกับที่เป็นแบบมาบ้านเจ้าพ่อนางงาม
นางงาม
ถูกต้อง
อะไรอะไรก็ถามหมดมีมงกุฎด้วยอืม
ถามถามต้องเป็นซอง
นักล่าเกมโชว์
อ๋อ
นักล่าเกมโชว์
อืม
เกี่ยวอะไรกับชีวิตพี่คะ
เอาจริงๆจุดเริ่มต้นเลยนะเป็นจุดเริ่มต้นในชีวิตและยังเดินทางไม่มีวันจบ
ใช่ใช่
นั่นก็คือจุดเริ่มต้นอะไรบ้างหนึ่งการได้ไปต่างประเทศ
ค่ะ
สองการได้มีเงินเรียนหนังสือ
อืม
สามการที่ได้เห็นคุณไตรภพลิมพัฒน์ตัวเป็นๆนั่นืก็คือการเริ่มต้นรายการแรกในชีวิตผมก็คือลาภติดเลขนะลาภติดเลขเป็นเกมโชว์เพราะผมไม่มีตังค์และเดินทางมาจากต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพ
อ ม
มาจากจังหวัดราชบุรีเมืองตรวก
ใช่ เรียนที่บดินทร์เดชาอยู่ม สี่ เข้ามาปั๊บนะฮะพ่อแม่ให้เงินมาสองร้อยห้าสิบบาทนี่เรื่องจริงต่อเดือนนะฮะอยู่ได้เดือนหนึ่งไม่ได้หรอกมันทำยังไงมันก็ไม่พอทำยังไงก็ไม่ได้ก็ดูทีวีอ่ะดูทีวีแล้วก็คิดว่าเออเราอยากหารายการที่แบบเล่นเกมแล้วได้ตังค์
ค่ะ
อ่า
อืม
เป็นอาชีพเพราะว่าเราไม่สามารถจะทำอาชีพอะไรได้เพราะอายุยังน้อยมาก
อ๋อ ยังเรียนอยู่
ค่ะ
สิบสี่ สิบห้ายังเด็กมากเลยแล้วก็แบบยังหัวเกรียนมากก็เลยดูรายการนี้แล้วปรากฏว่ารายการนี้เขาก็บอกว่ารับสมัครคนทางบ้าน
อืม
เราสมัครไปโชคดีที่เขาให้ให้โอกาสเราแล้วก็ไปเล่นเกมก็ครั้งนั้นก็คุณไตรภพลิมประภัสขอบคุณนะฮะเป็นพิธีกร
<laughs>
คู่กับคุณทิติมาสังขพิทักษ์
โอ้
ตอนนั้นคุณไตรภพหล่อมากอย่างนี้เลยนะสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับลาภติดเลขนะถึงแล้วนะ
ไปจำได้เลยใช่ไหมคะจำภาพได้เลย
เป็นเป็นเจ้า มีความรู้สึกโอ้โหผู้ชายคนนี้เก่งมากเท่วันนั้นก็เลยเป็นวันที่ประสบความสำเร็จครั้งแรก
เท่นะเท่
ก็ได้ตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพฮ่องกงพร้อมอาหารที่พักพักโรงแรมห้าดาวด้วยสี่วันแล้วก็ได้เงิน
ว้าว
ขวัญถุงเบ็ดเสร็จประมาณ ห้าหกหมื่น บาทก็ตกใจนะ
แล้วห้าหกหมื่นสมัยก่อนน่ะ
เยอะนะตอนนั้นน่ะ
ก็ก็ก็ได้ชนะเป็นแสนถือว่าเป็นแสนนะหลังจากนั้น
อ๋อ สิ
<coughs> สายันสัญญาติดอกติดใจ
เออติดใจติดใจ
<laughs>
เพราะอะไรรู้ไหมมันไม่รู้จะทำอาชีพอะไรคุณรถเมย์นะเราเราก็ยังเด็กไปเราก็เลยเดินสายเดินสายทุกช่อง
แข่งแข่งเกมโชว์อย่างเงี้ย
เกือบทุกรายการเจอมาหมด
อีกหนึ่งประเด็นที่เราจะคุยกับพี่ณวัฒน์วันนี้ค่ะต้องถามจริงๆประเด็นนี้
ครับผม
ตายแล้วฟื้น
โอ้ย
อะไรตายแล้วฟื้น
ตายแล้วฟื้นมีอย่างเดียวที่อยู่ในบ้านนี้ตอนนี้ก็ยังฟื้นอยู่ครับก็คือแมว
อ๋อ
มีแมวที่รักมา กเลยชื่อโอเล่ได้มาปั๊บเนี่ยประมาณสองปีก็เริ่มป่วยป่วยไม่รู้สาเหตุว่าเป็นอะไรอยู่ๆนะผิวหนังก็พังไปหมดเลยมีน้ำลงน้ำเหลืองเลือดไหลไม่ยอมหยุดแล้วก็ทุกอย่างผุปะไปทั้งตัวบางทีก็เหมือนซากบางทีก็ดีขึ้นบางทีก็เหมือนซากคือรักษา
อืม
อืม
ทุกที่ไม่ว่าจะโรงพยาบาลสัตว์เกษตรคลินิกไหน
อืม
คุณหมอท่านไหนที่เป็นเบอร์หนึ่งของสัตวแพทย์
หามาหมด
ขับรถไปหาหมดเลยแม้กระทั่งตัดเนื้อส่งไปอังกฤษเอา
โอ
ส่งไปไหน้ไปหมดทุกอย่างไม่หายสักทีในที่สุดมีอยู่วันหนึ่งก็ไม่ไหวแล้วมันก็ไม่ไหวเราก็เต็มที่กับมันนะ
อืม
มันก็อยู่ในห้องนอนผมเนี่ยแล้วมันก็เข้าห้องน้ำเหมือนสปัสสเปแล้วมันออกมาแล้วมันก็นอนเฉยๆตกใจก็รีบส่งโรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยมันก็นิ่งแล้วแล้วมันก็หยุดหายใจนิ่งเลยนะ
อื
นะแล้วก็ขยับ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 คุณหมอทำไงดีอ่ะได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองช่วยเดี๋ยวจะลองช่วยอีก
ม
อืม
ทีนึงเขาบอกว่าไปเอายามาไปเอายากระตุ้นชีพจรมาเข็มหนึ่งหนึ่งหมื่นสี่พันบาทไปเอามาไปเอามาก็ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปกระตุ้นชีพจรแล้วก็ปั๊ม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 ด้วยมือนะปั๊มด้วยอะไรก็ไม่ขึ้นนะปั๊มด้วยมือแต่หมอเก่งมากเลยคุณหมอคนนี้ต้องขอบคุณทุกวันนี้ยังยกกระเช้าไว้ให้ทุกปีใหม่นะฮะ
อืม อืม อืมอืม
ก็ปั๊มปั๊มปั๊มจนมันมันเริ่มกระดึกมันขึ้นมานิดนึงเขาบอกมีมีมีชีพจรเจอแล้วก็หอบกันขึ้นไปชั้นสอง ไอ ซี ยู แล้วก็ไปเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็แบบเสีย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 บเต็มปากไปหมดเลยหายใจแทนเนี่ยออกซิเจนออกซิเจนจนในที่สุดก็ฟื้น
โอ
อยู่โรงพยาบาลป้ระมาณสองเดือนสองเดือนนี้เป็นสองเดือนที่ฮาลือโหดมากต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะที่ให้ยืมแมวเพราะว่าต้องการเลือดทั้งหมดมหาศาลมาก
ใช่ ไอ้ที่พี่พี่บอกอ่ะ
อ๋อที่บอก
เขาต้องถ่ายเลือดเหรอคะ
คือเลือดของเขาเนี่ยเป็นเลือดที่มีพิษหมดเลย
อ๋อคือเลือดเขาไม่ดีคือต้องเอาเลือดเขาออกไปให้หมดเลย
ใช่ เขาเป็นเลือดตัวเขาเองเป็นทำร้ายตัวเขาเอง
อ่า
อ๋อเลยต้องเปลี่ยน
อ๋อ
ใช่แล้วก็แรกๆมาเนี่ยหนึ่งตัวสองตัวปั๊บเนี่ยพอใส่เข้าไปปั๊บใช่ไหมฮะการให้เลือดการเอาเลือดแมวมามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าเลือดแมวมันไม่มีหมวด
อืม
A B C อะไรอย่างพวกเรา
ใช่
อ๋อ
มันต้องเอามาแล้วเจาะเจาะแล้วดูทีว่าเอฟเฟกต์เข้ากันได้ไหมถ้าเข้ากันได้ถึงจะดูดออกมานะฮะถึงจะบริจาคเลือดได้บริจาคเลือดได้ปั๊บเนี่ยแล้วมาหยอดใส่ปั๊บก็เหมือนคนอะหยอดตึ๊บ
เข้ากันได้ไหม
อืม
ตึ๊บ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 ก็คิดว่าดีขึ้นนะปรากฏว่าหยอดคืนนึงเนี่ยปาเข้าไปแบบแมวตัวสองตัวที่เอามาเอาเลือดมาปรากฏว่ารุ่งขึ้นออกเกลี้ยงเลย
อ่า
ออกทะลุหมดเลยออกเหมือนเดิมหมดเลยแล้วก็ถ่ายออกทุกอย่างออก
อ๋อถ่ายออกคือออกมาหมดเลย
ออกหมดเลยออกทุกตรงเลย
อืม
ทำแบบนี้ในขณะที่ให้ยาห้ามเลือดห้ามแผลในลำตัวไปด้วยอยู่ประมาณเป็นสัปดาห์ได้แมวเยอะมากแล้วที่สำคัญที่สุดเราก็ไปหาพันธุ์ของเยอรมันมาใหม่ที่เขาเอาเข้ามาใหม่ขอยืม import อ่ะเอามาเอาเลือดอ่ะเป็น
มา
แต่ทุกวันนี้หายแล้วนี่ทุกวันนี้
หายหายเลยใช่ไหมคะ
ก็หายแล้วแต่ว่าวัคซีนที่ใช้มาเนี่ยเป็นวัคซีนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวัคซีนที่จะมีเชื้อโรคอยู่ในนั้น
อ๋อไปติด
แล้วปรากฏว่าเมื่อฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อป้องกันโรคต่างๆเนี่ยมันก็ดีครับไม่มีปัญหาแต่หลังจากนั้นประมาณสักสามปีเนี่ยไอ้เชื้อโรคตัวนี้มันจะทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยมีลักษณะผิดปกติก็เหมือนเราฉีดฝีฉีดไฝ
อืมอาจจะมีจะมี
มันจะปูดปูดอะ
ปลูกฝีปลูกฝี
อ่า
แต่ตอนนี้มันปูดขึ้นมาเป็นลูกมะนาว
โอ้
ถ้าขึ้นไปตอนนี้คือนั่งอยู่บนเตียงไม่ไปไหนหรอกครับนั่งเฝ้าเตียงแล้วตอนกลางคืนนอนนี่ถ้าจะเป็นเตียงเขาละเดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวมาตรงนี้เราต้องคอยหลบเพราะว่าไม่อยากจะไป
อืม อืม โดนโดนอ่ะ
ดันโดนเขาสงสารเขานี่ตอนนี้เขามีมะนงมะนาวอยู่ตรงนี้ด้วยลูกนึง <laughs> บวมปูดเลยฮะแต่ก็โอเค
อุ้ยอุ้ย
รถ รถเป็นยังไงรถ
โอ้ยมาอีกแล้ว
อุ้ยกำลังฟังเพลินเลยอ่ะจากเปานะจ๊ะ
อ๋อ
คำถามข้อที่สามของเรา เป็นเรื่องทั้งสองเรื่องที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้
เอาเหรอ อ่า
เรื่องหนึ่งเรื่องแมว
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมโชว์
อ๋อ
คำถามถามว่าระหว่างค่าตัวแมวน้องโอเล่นะคะตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันกับรางวัลสูงสุดในเกมโชว์ ที่พี่ณวัฒน์ไปออกอะไรมากกว่า
โอ๊ย
ไอ้สองคะแนนนะ
ข้อนี้สองคะแนน
โอ๊ยเมื่อกี้ก็แบบคือพี่โก้แอบบอกว่าค่าตัวแมวเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าเกมโชว์ก็ไม่รู้ว่าแกไปเล่นเกมไหนมาอีก
เกมโชว์เขาเล่นมาเยอะ
เดินเยอะ
เออ
เกมโชว์เขาเล่นมาเยอะ
เล่นเยอะเล่นเยอะ
เยอะ
แต่เราถามว่ารางวัลสูงสุด
สูงสุด
สูงสุด
พี่ตอบพี่ตอบเรื่องแมว เพราะว่า อันนี้เอาจริงๆนะพี่อยู่กับแกมาแล้วพี่เห็นแกเสียน้ำตากับอีโอเล่มา
อ่า
มากมายมหาศาลเหลือเกินแล้วแกหมดไปกับมันเยอะมากเยอะมากพี่รู้ ขอตอบว่าโอเล่
คือตอบตามก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นข้อสุดท้ายแล้วว่า
ตามก็คือ ตามก็คือไม่มีผลจริงๆเพราะว่าคะแนนพี่โก้เขานำอยู่หนึ่งข้อนี้สองคะแนน
อืม
เอาเกมโชว์ก็ได้
อืม
อ่า
เพราะว่าก็เมื่อกี้ขนาดเกมแรกยังได้ตั้ง ห้าหกหมื่นเออ
ใช่
อืม
ต้องมีเกมที่แบบ
แต่แกเคยทำร้านแตกไหมเนี่ย
ก็เขาพูดอยู่เมื่อกี้นี้ว่าเขาทำ
เกมโชว์เกมโชว์เขาทำพูดด้วยเหรอทำไมหนูไม่ได้ยินอ่ะ
อ่ะ
แกไม่ใช่แกเคยบอกพี่ว่าแกทำร้านแตก
จริง
แกเล่าไม่งั้นแกจะแบบว่าขนาดเกมแรกที่แกไปเล่นเกมได้แกยังชนะเลยพี่โก้ตอบมาแล้วนะพี่โก้บอกว่าพี่ณวัฒน์น่าจะเสียไปน่าจะ
เออยังห้าเอ อ
เสียไปเยอะ
เยอะมากกว่าส่วนพี่จอยบอกว่าขอเป็นรางวัลเกมโชว์สูงสุดที่พี่ณวัฒน์เคยได้เลือกมาเรียบร้อยนะมาดูคำตอบกันค่ะ
จะขาดลอยหรือจะแบบแซง
ค่าตัวแมวน้องโอเล่ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันกับ
เย้
รางวัลสูงสุดที่ได้จากเกมโชว์อะไรมากกว่า
หนึ่ง
รายการตื่นเต้นไปปะเนี่ย
หนึ่ง
ค่าออกสอง
โอ้โอ้ใจเต้นใจเต้น
พี่จอยชนะไปเลย
ชนะเลย
เออ ออกอะไร สอง จริงๆแล้วมันใกล้กันนะแต่
จริงเหรอคะ
พี่ณวัฒน์
สำหรับ สำหรับโอเล่น่าจะรวมๆแล้วน่าจะแบบประมาณสักแปดแสนจะได้
โอ้
นะฮะแต่ว่าเกมโชว์เนี่ยทั้งอะไรนะ อัจฉริยะข้ามคืนแล้วก็ยกสยามได้หนึ่งล้านทั้งสองเกม
โห
มันก็เลยเกินไปนิดนึงฮะ
คือพี่แบบได้ชนะ
ก็บอกแล้วว่าแกเคยทำแจ็คพอตร้านแตก
หลายรอบเงี้ยเหรอคะ
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าประมาณ เจ็ดแปดแสน เจ็ดแสนอะไรเงี้ยมีเยอะแต่ว่าถ้าเกิดสองรายการนี้คือได้ล้านทั้งคู่
นี่เอาพี่ณวัฒน์ไปฮอลลีวูดแล้ว
ไม่ นี่เดี๋ยวก่อนนะนี่ถ้านับนี่ถ้านับว่าเคยได้รางวัลจากเกมโชว์รวมเท่าไหร่นี่คือต้องหลายล้านมาก
จริง
เยอะเยอะเยอะครับก็มี
เลยนะเนี่ย
เยอะ
เงินเป็นเจ็ดหลักอะครับก็คือเป็นเงินเป็นหลักล้านสบายๆตั้งแต่อยู่มห้า
แค่ออกแค่ออกเกมโชว์ม
ใช่ใช่
ใช่ฮะตั้งอยู่มห้าก็คือสามารถที่จะหาเลี้ยงชีพได้แล้วก็ดูแลตัวเองได้หลังจากนั้นไม่เคยใช้เงินที่บ้านเลยตั้งแต่ม
ห้า สุดยอด
สุดยอด
สี่ ไม่เคยใช้เลย
คนเราเนาะ
จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วมีนโยบายก็คือหาเงินแล้วถึงจะซื้อของเป็นคนไม่ผ่อนของ
สุดยอด
นะฮะกว่าจะได้บ้านหลังนี้นะซื้อที่ที่เนี่ยกว่าจะได้ สี่ห้า ปี เสร็จแล้วนั่งรอรอเงินแล้วถึงจะก่อสร้างอีก สี่ห้า ปีกว่าจะได้อยู่ยากมาก เพราะว่าไม่ได้กู้ใคร
แม้กระทั่งบ้านก็คือไม่กู้ด้วยเหรอสุดยอดอ่ะ
ไม่กู้ไม่อยากมีภาระปวดหัวรถลายยังไม่เอา
โหสุดยอดสุดยอดจริงๆ
อืมเพราะว่าขี้เกียจเวียนหัวไงแล้วแต่ก่อนโหดอกเบี้ยมันสูงเดี๋ยวนี้กู้ก็ได้นะดอกเบี้ยถูกจะตาย
เอาสรุปคะแนนกันซะหน่อยค่ะพี่จอยพลิกล็อกมาชนะได้เป็นสามคะแนน ส่วนพี่โก้ค่ะมีอยู่สองคะแน
ครับ
น
จริงๆแล้วจะบอกน้องเมย์นะพี่ตั้งใจแพ้นะ
ทำไมอ่ะอยาก
จริงเหรอ
เพราะอยากทำบุญ
ทำบุญ
อ่านั่นนั่นนั่น
เอาจริงๆจริงๆจริงๆเพราะ
จริงเหรอ
วันนี้ไง
ว่าเป็นมูลนิธิโรคมะเร็งด้วย
ถูกต้องเข้ากองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งของมูลนิธินะคะศิริราชมูลนิธินั่นเองค่ะ
ดี สาธุครับ
อืมสาธุ
อ่ะ เราให้ซองให้พี่ณวัฒน์มอบให้พี่โก้ได้เลยค่ะ
อ่าพี่โกเชิญนะคุณฮะขอให้อ่าคนที่เป็นอยู่มีสุขภาพแข็งแรง
ผลบุญนี้
ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆ
ต้อง
เดี๋ยวอ่าต้องเป็นเงินสดหรือว่าโอนได้ใช่ไหม
ได้หมดแล้วแต่พี่เลยอ้าววันนี้เรียกว่าสนุกสนานกันไปนะคะยิ้มสดใสแถมได้ทำบุญ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ครับได้ทำบุญ
กันอีกด้วยนะ
ได้
ด้วย
คะ
ดูดวงด้วยไม่ใช่
อู้ถูกต้อง
อนุโมทนาบุญ
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้ไฮ
ได้ทุกอย่าง
ด้วย
ไลท์เลยดูดวงเนี่ย
ขอบคุณพี่ณวัฒน์ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่โก้กับพี่จอยด้วยนะคะขอบคุณค่ะเอาล่ะสัปดาห์หน้านะคะเราจะไปล้วงลึกชีวิตของดาราท่านไหนต้องติดตามเลยค่ะใน
ขอบคุณค่ะ
The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะ Outdoor วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำบุญเยอะๆนะ จะได้แต่งงาน ยี่สิบหก กรกฎาคมเย้